วันนี้พี่พลอยเข้ากรุงเทพนะคะ วันนี้ เข้ามาฉีดวัคซีนเข็มที่2นะคะ วันนี้เข้ามาแต่เช้าเจอ ดูให้ดูบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ เข้ามาฉีดวัคซีน โรงพยาบาล จุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย
ติด ภูริครับ เอาไปทำแกใหม่ก็ได้ตัวหรอก ไม่รู้อะไร
บรรยากาศตอน รู้สึกว่า วันนี้ รู้สึกว่า เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะพี่พลอยว่านะ ให้ดูบรรยากาศตอนเช้า ต้องติดพี่พลอยถึงได้เบื่อไงฮะ ไม่ชอบ รถมันจะติด เพื่อนๆตื่นกันหรือยังคะเนี่ย ตื่นกันหรือยังคะบางคนก็ไลฟ์สดละเห็นพี่มาศไลฟ์สดอยู่ ค่ะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามกระดิ่งพี่พลอยเหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวพี่พลอยไปเยี่ยมเหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอคลิปหน้านะคะรถติดแล้วเนี่ย บ๊ายบายจ้า